ตำรวจจับกุมผู้ต้องหาคดีวางระเบิดกลางเมืองหาดใหญ่ได้แล้ว สาม คนจาก แปด คนที่ถูกออกหมายจับนะคะ ผู้ต้องหานั้นยอมรับว่าอยู่ในขบวนการแบ่งแยกดินแดนเคลื่อนไหวใน สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลาค่ะ นายอับดุลรอเซะหรือว่าซันกูเตะอายุ สามสิบเก้า ปี นายยูโซะหรือโซะฮามะอายุ สามสิบห้า ปี นายวัชรินทร์หรือโนวาเลาะยีอายุ ยี่สิบแปด ปี สามใน แปด ผู้ต้องหาคดีวางระเบิดหน้าร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ถนนพลพิชัย และลานจอดรถหน้าสถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ เมื่อ หก พฤษภาคมที่ผ่านมา ถูกตำรวจภูธรหาดใหญ่จับกุมได้ ทั้งหมดถูกออกหมายจับใน เจ็ด ข้อหา อาทิร่วมกันก่อการร้าย ร่วมกันสะสมกำลังพลหรืออาวุธ จัดหาหรือรวบรวมทรัพย์สินหรือกระทำความผิดใดๆ อันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเพื่อก่อการร้าย สมคบหรือยุยงประชาชนให้เข้ามามีส่วนร่วมก่อการร้าย หรือรู้ว่ามีผู้จะก่อการร้าย แล้วกระทำการปกปิดไว้ ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน โดยผู้ต้องหายอมรับว่าอยู่ในขบวนการแบ่งแยกดินแดน มีพื้นที่เคลื่อนไหวใน สี่ อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างเร่งติดตามจับกุมผู้ต้องหาที่เหลืออีก ห้า คนมาดำเนินคดี ส่วนผู้ต้องหาทั้ง สาม คน เจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ